สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ มาแนะนำ Mitsubishi triton ให้ชมนะคะ คันนี้เป็นรถกระบะปี 08 ค่ะ เกียร์ธรรมดาภาษีพรบปี 66 นะคะ มาในราคาตัดสดค่ะที่ 138,000 บาทค่ะ แต่งสวยนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าเครื่องเดิมค่ะ หาใช้งานอยู่นะคะ คันนี้เครื่องยนต์แน่นๆเลยค่ะ ขับทางใกล้ทางไกลไปได้สบาย สีสันรอบคันก็ดูดีไม่น่าเกลียดนะคะ ยางดอกยังหนาค่ะ พร้อมกับแม็กหล่อๆตามนี้เลยทีเดียว แอร์เย็นฉ่ำค่ะ รถสวยแบบพร้อมใช้นะคะ รอนกระบะด้านหลังปูกระบะมาเรียบร้อย สวยงามแบบนี้เลยค่ะ 138,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ของแต่งพอมีนะคะ ขับขี่ได้ทางใกล้ทางไกลปกติ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะ สนใจ Mitsubishi triton คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อไปดูตัวจริงด้วยตนเองได้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ